กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมครับ นี่คือกิจ Golden Spin of Europe นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะอ่านตามนี้เลยนะฮะลองไปดูเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งน้องก๊อตนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็ได้ส่งมาให้จุได้ทำการเฉิดฉาย นะครับ ขออนุญาตเฉิดฉายสักนิดนึง นะครับ เพราะว่าน้องเขาเฉิดฉายไป2กระดานแล้วนะฮะรอบนี้ นะครับ เป็นกระดานที่จุจะเฉิดฉายคุณผู้ชม นะครับ รอบนี้เป็นกระดานที่จุจะเฉิดฉายคุณผู้ชมจ๋า ผมก็ไม่รู้นะว่า เราจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่า จุมองแล้วว่าจุต้องได้ตัวดีๆแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะ คือต้องไม่หนีไม่หนีไปจากโด CU บวก5อะไรประมาณนั้นนะครับ คือถ้าให้พูดก็พูดเถอะ นะครับ หลังจากที่ เราเปิดอีกกิจหนึ่งค่อนข้างที่จะเสียหายพอสมควรนะครับ แต่ว่ากิจนี้ผมเอาแน่ นะครับ เอาแน่แม่จ๋า ไม่มีปัญหานะครับ หมดกระดานจริงว่ะคุณผู้ชม หมดกระดานจริงนะนี่ ดูสิ ยังไม่ได้อะไรเลยนี่ ปะโถ โถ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  อะโถโถโถ โอเค มาเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะคุณผู้ชม จนกว่าจะได้อะนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ แล้วก็นี้ เหลือการันตีบวก8 1ใบ นะครับ โอเค เดี๋ยวจู้ขออนุญาตไปรับของในเกมสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือของทั้งหมดที่เราจะได้รับนะครับ หลังจากที่เราหมุนสปินเมื่อกี้มานะครับ กดรับไปเลย นะครับ กดรับไปเลยคุณผู้ชมนะฮะของที่เราจะได้ก็มาอยู่ในนี้ นะครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเปิดโค้ดเปิดใจเปิดชไมเปิดโค้ดก่อน นะครับ เปิดโค้ดสักนิดนึงนะครับ ว่าเรามีโอกาสที่จะได้โค้ดดีๆไหมโอ้ อย่าไปหาลุ้นนะครับสำหรับโค้ดนะคุณผู้ชม มาดูกันที่เรื่องของเงินนะครับคุณผู้ชมว่า กิจนี้เนี่ยถ้าหมุนทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวก็มีให้ดูอยู่แล้วแหละ นะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ สำหรับ Golden Spin ก็ประมาณ 175 นะครับ 175K นะครับ ก็ประมาณนี้ตามที่เห็นนะครับ มาครับคุณผู้ชมนะครับ ใบแรกที่เราจะทำการเปิดหลังจากหมุนสปินมาแล้วก็คือใบนี้ คุณผู้ชมครับ ใบนี้เรามีโอกาสลุ้น MDL LD และ MDL อะไรเฮ้ย ฮึ ฮะ ฮู เมสันเมาส์ ใบต่อไปครับคุณผู้ชมใบต่อไปขออนุญาตนะฮะเป็นไอคอนแล้วกันเนาะ เพราะว่าลุ้นไอคอนบวก1นะครับขออนุญาต โชว์ไอคอนที่ดีที่สุดในเซิร์ฟ ออกมาให้ทุกคนได้เห็น ว่ามือของไอจุ มันก็ มิดทีนมาแล้วค่ะแฮะ คุณผู้ชมครับ3ใบหลังจากนี้ นะครับเรามาเริ่มกันด้วย 6-8 OVR 103 คุณผู้ชมครับ นี่อาจจะเป็นความยิ่งใหญ่ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้ในกิจกระดานนี้ ขออัญเชิญบารมีของ JuJiJa จงมาสถิตณ การ์ดใบนี้คุณผู้ชม HG สเปน CB ปูโยแหละครับอย่างต่ำผมว่าปูโยอย่างต่ำ ใบต่อไปครับคุณผู้ชมการันตีบวก8 OVR 102 คุณผู้ชมครับ ตั้งแต่มีกิจ Golden Spin มา ผม เพิ่งได้มาทำการเปิด ให้คุณผู้ชมได้ดูก็วันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นส่งแรงเชียร์แรงใจ ส่งมาครับคุณผู้ชม ขอแรงเชียร์แรงใจ ส่งมาให้จุหน่อย ให้ใบนี้เป็นใบ ที่ดีที่สุด ที่สุดที่ดี และที่ดีที่ใจ และที่ใจที่สุด ที่สุดที่ดี ที่ดีเยอะ ใครอ่ะ คุณผู้ชมครับ ของจริงมันอยู่ที่ใบท้าย ทุกคนพิมพ์คำว่าของชิงให้จูหน่อย ทุกคนพิมพ์คำว่าของชิงให้จูหน่อยครับ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ นะครับไม่ว่าจะด้วยช่องทางไหนก็ช่างพิมพ์คำว่าของชิงให้จูหน่อย พิมพ์เข้ามาครับของชิง และนี่ คือของชิง ที่ทุกคนได้พิมพ์กันพิมพ์เข้ามาครับ ของชิงพิมพ์ครับโอ้โหตอนนี้แชทรันไม่ไหวแล้วแชทรันไม่ไหวแล้วตอนนี้แชทรันไม่ไหวแล้วของชิง นี่คือของชิง ของชิง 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 ก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยสิ่งที่จุได้นะครับของชิงนะครับสำหรับใครที่พิมพ์ของชิงมาก็ขอบคุณด้วยนะครับโอ้โหถ้ามาร์เชลโนเป็นบวก5นะคุณผู้ชม ตัวเนี้ยผมว่ามันก็พอได้อยู่นะครับพอได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกผมก็ไม่รู้จักเขานะครับดูสิแล้วก็เมสันคีย์บอร์ดโอ้โหคุณผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อไปออกมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชม